พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับจากทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์และทนายวิถีพุทธนะครับผม วันนี้นะครับ ที่มีการ Facebook เข้ามาถามเกี่ยวกับ เวลามีการกระทำความผิดในทางอาญาเกิดขึ้นนะครับผม คุณทนายครับผมจะ ต้องไปฟ้องคดีแพ่งไหม หรือว่าจะต้องรอให้คดีอาญาเสร็จก่อน วันนี้นะครับ ผมจะไม่ความรู้นะครับผมตามที่ถามกันเข้ามาเกี่ยวกับความผิดฐานโดนทำร้ายร่างกายทรัพย์เสียหายและถูกลักทรัพย์ครับผม สิ่งเหล่านี้นะครับผม ถ้าท่านถามเข้ามาว่า ท่านจะมีโอกาสได้รับการ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือในความเสียหายนะครับผมจากที่ท่านเป็นผู้ได้รับผลร้ายนะครับผมจากการกระทำความผิดอาญาของผู้ร้ายโจรผู้ร้ายหรือว่า ผู้ต้องหานะครับรวมไปถึงจำเลยในชั้นศาลนะครับผม สิ่งเหล่านี้นะครับผมทีมทนายดร.กิติศักดิ์ ผมในฐานะทนายดวงรัตน์นะครับผมทนายในทีมก็จะมาให้ความรู้นะครับผม เรามาดูตามมาตรา 44/1 นะครับกฎหมายวิอาญาว่ายังไงบ้างครับผม ในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์นะครับผม ต้องวงเล็บเลยนะครับพนักงานอัยการเป็นโจทก์นะครับผมจึงมีสิทธิตามมาตรานี้นะครับผม ถ้าผู้เสียหายมีสิทธิที่จะเรียกร้อง ค่าสินไหมทดแทนเพราะเหตุที่ได้รับอันตรายนะครับผมแก่ชีวิตร่างกายจิตใจหรือได้รับความเสื่อมเสียต่อเสรีภาพในร่างกายนะครับ ชื่อเสียงหรือได้รับความเสียหายในทรัพย์สินนะครับผมอันเนื่องจากการกระทำความผิดของจำเลยนะครับผม ท่านเป็นผู้เสียหายสามารถยื่นคำร้องนะครับผมต่อศาลนะครับผู้ที่พิจารณาคดีนั้นขอบังคับให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนได้นะครับผม การยื่นตามวรรคหนึ่งนะครับผม ผู้เสียหายจะต้องยื่น คำร้องนะครับผม ต้องยื่นคำร้องก่อนสืบพยานในกรณีที่ไม่มีการสืบพยานครับให้ยื่นคำร้องขอต่อศาลก่อนวินิจฉัยให้ถือว่าคำร้องดังกล่าวเป็นคำฟ้องตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ และผู้เสียหายในฐานะโจทก์ในคดีแพ่งทั้งนี้ เป็นผู้เสียหายในคดีแพ่งนะครับผมเป็นโจทก์ในฐานะในคดีแพ่งวงเล็บตาม มาตรานี้นะครับคำร้องดังกล่าวต้องแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับความเสียหายนะครับผม และจำนวนค่าสินไหมทดแทนที่เรียกร้องหากศาลท่านเห็นว่านะครับผมคำร้องนั้นยังขาดสาระสำคัญบางอย่างศาลมีคำสั่งให้ผู้ร้องนะครับแก้ไขให้ชัดเจนก็ได้นะครับผม คำร้อง ตามวรรคหนึ่งจะมีคำขอประกันอื่นไม่ใช่นะครับคำขอบังคับให้จำเลย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนอันเนื่องจากการกระทำความผิดอาญามิได้นะครับ และต้องไม่ขัดหรือแย้งต่อคำฟ้อง ในคดีอาญาที่พนักงานอัยการนะครับวงเล็บนะพนักงานอัยการเป็นโจทก์นะครับ ในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ดำเนินตามมาตราที่ 43 ผู้เสียหายยื่นคำร้องเพื่อเรียกร้องเอาทรัพย์สินคืนอีกไม่ได้นะครับผม เรามาดูตามมาตรา 43 นะถ้ากล่าวได้ว่าถ้าเป็นคดีแบบเป็นแบบลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์โจรสลัดนะครับกรรโชกฉ้อโกงยักยอกหรือรับของโจรนะครับผมผู้เสียหายมีสิทธิที่เรียกเอาค่า ทรัพย์สินหรือราคาที่สูญเสียไปเนื่องจากการกระทำผิดเมื่อพนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีก็ให้เรียกทรัพย์สินหรือราคาแทนผู้เสียหายด้วยนะครับผม เราจะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้นะครับผมท่านไม่ต้องนำคดีไปฟ้องในคดีแพ่งนะครับผมเพราะเป็นคดีอาญาที่ท่านสามารถทำคำร้องในกรณีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์นะครับผมเรียกค่าเสียหายแก่ท่านได้เช่น ท่านนะครับถูกนายดำลักทรัพย์นะครับผมโทรศัพท์มือถืออันนึง แต่เมื่อท่านไปแจ้งความต่อพนักงานอัยการขออภัยครับต่อพนักงานสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนนะครับส่งสำนวนให้พนักงานอัยการนะครับ เราถือว่าพนักงานอัยการเป็นโจทก์ในคดีนี้จึงเข้าตามมาตรา 14/1 นะครับผมท่านจึงมีสิทธิได้รับค่ามือถือทดแทนหรือว่าได้มือถือคืนจากการกระทำความผิดของจำเลยหรือว่าผู้ร้ายนะครับผม เราจะมาดู นะครับผมคำพิพากษาของศาลฎีกาประกอบใน2มาตรานี้ว่า เมื่อท่านมีสิทธิเรียกแล้วแล้วก็ผู้เสียหายที่จะเรียกร้องนะครับผมต้องเป็นผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดดังกล่าวนะครับผม มาดูนะครับผมคำพิพากษาของศาลฎีกาที่2412นะครับผม ทับปี500นะครับขออภัยปี2562นะครับผม ศาลท่านวินิจฉัยดังนี้นะครับผมโจทก์ร่วมเป็นโจทก์ในคดีแพ่ง ด้วยนะครับผมเมื่อโจทก์ฎีกาโต้แย้งคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3และขอให้ศาลฎีกาพิพากษากับคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค 3นะครับ และขอบังคับคดีไปตามคำพิพากษาของศาลต้นนะครับ ขออภัยครับศาลชั้นต้นนะครับ เมื่อคดี ส่วนอาญาอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกาแล้วคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญา ย่อมไม่ต้องฎีกานะครับผม โจทก์ร่วมจึงไม่ต้องขออนุญาต ฎีกาคดีแพ่งต่อนะครับ เรามาดูนะครับผมศาลท่านว่าตามปวิอาญานะครับได้อธิบายไว้นะครับผมผู้เสียหายนะครับผมอันนี้เราจะหมายถึงผู้เสียหายที่ยื่นคำร้องครับ ขอตามปวิอาญามาตรา 44/1 นะครับ ในความผิดตามมาตราที่2อนุ4ซึ่งบัญญัติว่า ผู้เสียหายนะครับผม ศาลอุทธรณ์ภาค 3ชอบที่วินิจฉัยให้ เฉพาะในส่วนคดีอาญาเท่านั้นหากหมายถึง บุคคลที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งนะครับขออภัย รวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทน ได้นะครับดังมาตราที่ 4 5 และ 6 นะครับผม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ แต่ข้อความตามมาตรา 44/1 นะครับศาลท่านวินิจฉัยว่าบัญญัติให้ผู้เสียหายมีสิทธิที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนดังกล่าวนะครับที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ ย่อมหมายความ ได้ความว่า ผู้ที่มีสิทธิเรียกค่าสินไหมทดแทน จึงมีความหมายแตกต่างเกินจากผู้เสียหายที่บัญญัติไว้ใน มาตรา 2 นะครับอนุ 4 นะครับผม ก็ตีความได้ว่าผู้เสียหายตามมาตรา 44/1 จึงไม่ต้องถือความหมายตามมาตราที่ 2 อนุ 4 นะครับผม ไม่ต้องถือผู้เสียหายที่แท้จริงครับบิดามารดาคู่สมรสที่มีโอกาสร้อง นะครับผม ฉะนั้นแล้วนะครับผม จากบทบัญญัตินั้นตีความว่าพนักงานอัยการนะครับผมได้เรียกทรัพย์สินหรือราคาทรัพย์สินแทนผู้เสียหาย ผู้เสียหายไม่สามารถยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ค่าทดแทนในส่วนที่พนักงานอัยการเรียกตามมาตราที่ 43 และ 44/1 วรรค 3 ดังนั้นการพิจารณา ว่าผู้ใดมีสิทธิเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนต้องพิจารณาสิทธิในคดีแพ่งนะครับผม หมายความว่าบุคคลนั้นนะครับผมถูกโต้แย้งสิทธินะครับทำให้ไม่จำขออนุญาตนะครับ ขออภัยครับทำให้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับก็หมายความว่าไม่ต้องเป็นผู้เสียหายโดยที่กฎหมายบัญญัตินะครับผม ตามมาตรา 44/1 วรรค 2 นะครับผม หมายถึงผู้ยื่นคำร้องที่ผมได้กล่าวไปนะครับต้องยื่นคำร้องนะครับผม ถือว่าคำร้องขอบังคับให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามปวิแพ่งและผู้เสียหายที่อยู่ในฐานะในคดีแพ่งดัง นั้นเมื่อโจทก์เข้าร่วม นะครับผมเป็นโจทก์ทั้ง คดีอาญา และส่วนคดีแพ่งเนื่องคดีอาญาขอบังคับให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ในส่วนค่าดอกเบี้ยนะครับ ครับผม จึงใช้สิทธิในส่วนแพ่งได้นะครับในคดีแพ่งได้และแพ่ง ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติกฎหมายว่าด้วยความรับผิดของบุคคลในคดีแพ่ง เมื่อคดีแพ่งโจทก์กับจำเลยทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันและศาลชั้นต้นยอมความ ซึ่งคู่ความมิได้อุทธรณ์คำพิพากษายอมความ โดยจำเลยอุทธรณ์เฉพาะในส่วนอาญาขอให้รอการลงโทษนั้นคดีแพ่งจึงยุติและบังคับไปตามคำพิพากษาตามยอมนะครับ จากข้อความดังกล่าวจากคำพิพากษาฎีกาดังกล่าวนะครับ ผมอธิบายได้ว่านะครับผมว่า ผู้เสียหายนะครับผม ที่มีสิทธิยื่นคำร้องตามมาตรา 44/1 นะครับ โดยยื่นคำร้องขอให้ใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นคดีแพ่งเนื่องคดีอาญานะครับผมไม่จำเป็นต้องถือ ตาม มาตรา 2 นะครับผม ซึ่งเป็นผู้เสียหายนะครับผม นี่ครับผมไม่ต้องถือตามมาตรา2ซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับ ถือว่าเป็นผู้เสียหายโดยในคดีแพ่งนะครับผมเป็นผู้ถูกโต้แย้งสิทธินะครับ ผมอาจกล่าวได้ว่าเป็นความเห็นผมคือเป็นผู้เสียหายตามมาตรา55คือเมื่อท่านถูกโต้แย้งสิทธิหรือว่าเป็นผู้ได้รับผลร้ายในคดีอาญาท่านก็สามารถไปยื่นคำร้อง โดยอาศัยมาตราที่ 44/1 วรรค 2ได้ครับผม พอเหตุนี้นะครับผมสรุปได้ว่าหากท่านเป็นผู้ได้รับผลร้ายนะครับจากการกระทำความผิดอาญานะครับผม ครับผมฐานใดฐานหนึ่งก็ท่านก็สามารถไปยื่นคำร้องนะครับผมไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็เขาส่งสำนวนให้อัยการท่านก็สามารถไปยื่นคำร้องก่อนที่ศาลท่านจะ วินิจฉัยได้นะครับผม นี่ครับเป็นเกร็ดความรู้ที่นำมาประกอบคือเผื่อท่านบางคนไม่มีเงินหรือว่ายากจนครับผม แล้วถูกกระทำความผิดอาญาความผิดฐาน9มูลฐานเกี่ยวกับทรัพย์นะครับที่แจ้งไปหรือได้รับอันตรายแก่ร่างกายจากการผลร้ายในคดีอาญาครับ ท่านก็อาจจะไม่ต้องไปจ้างทนายความฟ้อง หรือว่าท่านสามารถไปขอในคดีอาญาได้เลยนะครับผม นี่คือความรู้ที่อยากให้เป็นให้ความรู้แก่ท่านนะครับผมในทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ขอกล่าวว่านะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมนะครับผมและยากจนนะครับผม ทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือให้ท่านฟรีนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดแชร์ ขอบคุณที่บอกต่อแล้วขอบคุณที่ร่วมกันทำเพื่อความดีนะครับเพื่อความดี ผม ทนายดวงรัตน์ ทนายในทีมทนายดร.กิติศักดิ์และทนายวิถีพุทธสวัสดีครับ